เข้าสู่ช่วงวันว่างๆทำ challenge EP 1วันนี้ challenge ที่ผมคิดมาก็คือใครพูดหนึ่งถึงใครพูดหมวดอะไรก็ได้เป็นหมวดสัตว์หมวดอะไรก็ได้ ใครพูดซ้ำคนนั้นแพ้
อ๋อที่ยูทูบเบอร์เขาทำกันปะ
อ่าใช่
โอเคมาเดี๋ยวเรามาเล่นกัน
ใครพูดซ้ำคนใครแพ้ใครตกรอบโดนหมอนฟาดนะจ๊ะ
มา
เต็มแบบ
เอาหมวดตัวเลขก่อน
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
10 10อ่ะได้หมวดสัตว์หมวดสัตว์
หนึ่งสองสาม
ลิงโอเค
หนึ่งสองสามหมา
หมาหมา
ฉัน
หมา
อะไรอะไรไป
หมา
หนึ่งสองสามลิง
ลิง
ฉันพูดก่อนฉันพูดก่อนหนึ่งสองสาม
หมาหนึ่งสองสามแมวหนึ่งสองสามนกหนึ่งสองสามงูหนึ่งสองสาม
นกแก้ว
เออ
โอเคก็โอเคทุกคนถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วถ้าอยากให้ทำ EP 2คอมเมนต์